นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงรีวิวที่พัก วันนี้สาพาทุกคนมาอยู่ที่ชะอำ-อีโค่ แคมป์จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งด้านในนี้นะคะ มีห้องพักที่หลากหลายมากๆ ราคาเริ่มต้นที่หลักร้อย พร้อมกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่และมีสไลเดอร์ และยังมีสนามฟุตซอลให้เด็กๆ ได้เตะฟุตบอลอีกด้วย และที่พักนี้ยังใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวมากมาย รวมถึงห่างจากหาดบางเกตเพียง 1-2 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งสาจองห้องพักผ่านแอป Agoda มา ในราคา 710 บาท พักได้ 1 คืน 1 ห้อง และสำหรับ 3 คนค่ะ คือผู้ใหญ่ 2 คนและเด็ก 1 คนก็คือน้องอาชิ อายุ 6 ขวบค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะ หากใครอยากได้ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ ก่อนที่สาจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศด้านในค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ ตามสาเข้าไปดูกันเลย
ชะอำ-อีโค่ แคมป์ตั้งอยู่บนถนนเลียบชายทะเลหมายเลข 4028 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เป็นรีสอร์ทที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่มากกว่า 20 ไร่ รองรับลูกค้าได้มากกว่า 350 คน และเป็นที่พักราคาหลักร้อย มีห้องพักให้เลือกหลากหลายแบบ แถมที่นี่ยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่พร้อมสไลเดอร์ให้ได้เล่นกันอีกด้วย แต่ราคาอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละวันสำหรับใครที่สนใจจะจองที่พักกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอเพื่อทำการจองได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆ วันที่เราไปได้ที่พักสำหรับ 3 คนผู้ใหญ่ 2 เด็ก 1 ในราคา 712 บาทเท่านั้น โดยอยู่ในโซน B เป็นบ้านพักเป็นหลังแบบบังกะโลติดกับสระว่ายน้ำ ด้านหน้ามีระเบียงไว้ให้นั่งชิลพร้อมวิวธรรมชาติ ภายในค่อนข้างแปลกตาเพราะเป็นที่พักหลังคามุมสูง มีเตียงนอนสีขาวกลางห้อง พร้อมปลั๊กไฟรอบทิศทาง มีแอร์ ทีวี ตู้เย็นและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน นอกจากนี้ยังมีบ้านพักให้เลือกอีกหลากหลายแบบทั้งแบบ 2 คน 4 คน 5 คน และแบบครอบครัวใหญ่ 8 คนอีกด้วย แถมยังมีสนามฟุตซอลให้ได้มาเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนาน ในส่วนของสระว่ายน้ำกลางแจ้งต้องบอกว่ามีความใสสะอาดและขนาดใหญ่มากๆ พร้อมสไลเดอร์สูงกว่า 3 เมตร เรียกได้ว่าเล่นกันได้อย่างสนุกสนาน แถมยังมีสระเด็กอีกด้วย รอบๆสระว่ายน้ำมีที่นั่งหลากหลาย แถมยามค่ำคืนก็เปิดไฟสว่างไสวสวยงาม โดยที่นี่ยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมาย ห่างจากหาดบางเกตประมาณ 2 กิโลเมตร ห่างจากหาดชะอำเหนือประมาณ 4 กิโลเมตร ห่างจากร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นอีเลฟเว่น โลตัส และ CJ MORE ประมาณ 1 กิโลเมตร ซึ่งภายในจะเป็นยังไงบ้างตามไปชมกันเลยครับ
แล้วตอนนี้นะคะสกพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในที่พักชะอำอีโค่แคมป์เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะ เป็นที่จอดรถกว้างขวางมากๆ นอกจากจอดฝั่งนี้ได้แล้วนะคะ ด้านในก็สามารถจอดได้เช่นกัน รวมถึงฝั่งนี้นะคะก็คือ reception ล็อบบี้ติดต่อสอบถามราคาห้องพักนะคะ หรือว่าจะมาซื้อขนมขบเคี้ยว น้ำดื่ม รวมถึงมาม่านะคะ ด้านในก็จะเป็นห้องแอร์ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ จนถึงประมาณสัก2 ทุ่มนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามข้างในนี้ได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวสาจะพาทุกคนนะ ไปดูห้องพักกันค่ะ ซึ่งห้องพักของสานะคะโอ้โห วิวสวยมากคือสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะสาจะพาทุกคนมาดูห้องพักกันนี่เป็นโซน B นะคะ ซึ่งข้างในเนี้ยมันมีหลายโซนมากๆ A B C D โอ้โหเยอะมากเพราะพื้นที่มันกว้างค่ะเนี่ยแล้ววิวที่สาได้คือมันนู่นสระว่ายน้ำริมแม่น้ำและถ้าใครนะคะจองห้องพักตรงนี้และสาได้ห้องแรกนะคะ จอดรถตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเป็นห้องด้านในนะคะ สามารถจอดด้านในฝั่งนู้นก็ได้ เพราะว่ามีหลังคาค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูกันในนี้ค่ะเขาจะมี B201 ถึง B210 นั่นเองนี่ค่ะ เบอร์ห้องอยู่ตรงนี้ นี่ให้ดูด้านหน้ากันก่อนเลยนี่ค่ะ เป็นบึงบัว มีความเป็นธรรมชาติสูงมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะใต้ต้นมะพร้าวเผลอๆโชคดีมะพร้าวหล่นมาแกะกินได้เลย อันนี้หยอกเล่นนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ มีที่นั่งกินลมชมวิวยามเช้ายามเย็นสบายๆนะ ยังไม่พอค่ะ ห้องเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช้คีย์การ์ดแบบนี้ ห้อง B201 นะคะ ซึ่งคีย์การ์ดตัวนี้นะคะ อย่าหายนะ เพราะว่าถ้าหายปุ๊บ300 บาทนะคะ ตืดปุ๊บเราก็เปิดประตูเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ห้องของเขานะเป็นสไตล์แบบปูนเปลือยโล่งๆ แต่ว่าทาสีขาวนั่นเอง นี่ค่ะ ตรงนี้มาถึงปุ๊บมีรีโมทแอร์ค่ะ เปิดสวิตช์เปิดไฟรวมถึงนี่ค่ะ เรียนท่านผู้ใช้บริการทุกท่านมายืนอ่านตรงนี้กันก่อนนะคะเฮ้ยทำไมมีทีวี2อัน จริงๆอ่ะสาเดาเองนะว่าเมื่อก่อนคงเป็นทีวีฝัง อาจจะเสียหรืออะไรยังไงเขาก็เลยมาเสริมตัวนี้ให้แต่ไม่เอาตัวเก่าออกเนี่ยก็มีด้านล่างโอ้โหรีโมทพลึบเพรียบเยอะมากนะคะห้องนี้ดูโปร่งมากๆเลยค่ะเพราะว่าหลังคาเขาสูงมากรวมถึงนะคะแอร์ตัวใหญ่เบิ้มเลยติดฝาผนังฝั่งนี้ค่ะแล้วก็ที่นอนจะอยู่โซนกลางปกติเราจะไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะเพราะว่าหัวเตียงอ่ะมันจะต้องแบบติดใช่ไหมติดกับฝาผนังฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งแต่อันนี้คืออยู่ตรงกลางค่ะ มีหมอน2ใบผ้าห่มนะคะแล้วก็ผ้าขนหนูให้มีที่นั่งโซฟาเก้าอี้สบายๆตรงนี้นะนี่วางของกินข้าวได้ฝั่งนี้ค่ะรวมถึงฝั่งหัวเตียงนะคะนอกจากวางของได้แล้วนะสวิตช์เยอะมากฝั่งละ2นี่4ไปแล้วค่ะรวมถึงตรงกลางนะเปิดปิดสวิตช์ไฟเนาะไม่ต้องเปิดจากตรงนู้นอย่างเดียวเมื่อเปิดตรงนู้นเสร็จมานอนปุ๊บก็ปิดจากฝั่งนี้สะดวกสบายไม่ต้องลุกขึ้นไปค่ะฝั่งหัวเตียงนะคะก็จะมีโต๊ะแบบนี้ให้คือเขายึดติดฝังไปเลยนะรวมถึงเก้าอี้ลากออกมาได้ มีไดร์เป่าผมสำหรับผู้หญิงด้วยถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วด้านหลังสา มีกระจกเป็นหน้าต่างกระจกมองไปเห็นวิวบึงแล้วก็เห็นสระว่ายน้ำด้วยค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบแนวโอเพนเป็นราวตากผ้าแบบนี้แขวนผ้าได้วางของได้รวมถึงเป็นแบบ ตู้เสื้อผ้าแบบไซส์มินิหรือเปล่าโอ้เปิดยากนิดนึงเอ้ยโอ้โห ฝืดนิดนึงนะคะนี่แต่ดูแบบสไตล์แบบ modern minimal มากๆเลยเนาะถือว่าโอเคใช้ได้เลยเถิบมาฝั่งนี้นะคะก็จะมีกาน้ำร้อนให้ชุดกาแฟให้เนาะก็มีกาแฟ2แล้วก็น้ำดื่ม2ก็คือตู้เย็นไซส์เล็กๆนะสามารถซื้อของมาเติมใส่เอาไว้ได้เลยค่ะตรงนี้นะคะเป็นโซนห้องน้ำนั่นเองนะคือที่วางของเยอะใหญ่มากล้างมือตรงนี้ได้แต่ไม่เห็นอุปกรณ์นะอุปกรณ์ที่แบบพวกสบู่แชมพูล้างมืออะไรเงี้ยจะไม่มีแต่กระจกนี่บานใหญ่สะใจมากชักโครกค่ะอยู่ฝั่งนี้เดินตรงเข้ามานิดนึงตรงนี้จะมีราวตากผ้าให้ฝั่งหลังประตูรวมถึงฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นโซนอาบน้ำอ๋อ ถึงบางอ้อ <laughs> นี่เขาฝังไว้แบบนี้ก็คือสบู่กับแชมพูก็คือสระผมอยู่ตรงนี้เครื่องทำน้ำอุ่นน่ารักเครื่องเล็กๆนะแล้วก็มีนี่ฝักบัวให้วางของได้นิดหน่อย ถือว่าโอเคเนาะไซส์แบบห้องโอเคดีจัดแปลกตาแต่สวยสะดุดตาค่ะอันนี้หมดโซนห้องพักที่สาพักแล้วนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูโซนด้านนอกบ้างดูบรรยากาศด้านนอกไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือว่าห้องพักอื่นๆค่ะซึ่งมีหลากหลายประเภทมากๆเลย จากห้องพักของสาตรงนู้นมองมาเห็นสระว่ายน้ำไม่พอเดินมาไม่กี่ก้าวค่ะเจอสระว่ายน้ำแล้วแต่ก่อนจะดูสระว่ายน้ำของเรานี่ค่ะ ที่นั่ง เรียกว่าที่นอนเลยดีกว่าหลับกันตรงนี้เลยยาวๆสบายๆหลายตัวมากๆเลยรวมถึงที่นั่งแบบนี้ค่ะเป็นแบบกระเช้ารังนกแกว่งไปแกว่งมาได้นอกจากนี้นะคะบริเวณโดยรอบค่ะมีที่นั่งรอบๆเยอะมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมนั่งข้างในก็ได้เดี๋ยวสาจะพาทุกคนดูสระว่ายน้ำกันนี่หมุนมาอย่างนี้เลย ทำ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 เป็นไงอลังการงานสร้างและใหญ่มากๆเลยและสามารถเดินขึ้นสะพานตรงนู้นได้อีกนะคะเดี๋ยวสาจะขึ้นสะพานไปนะคะทางนู้นนี่ค่ะสะพานที่สาบอกสามารถเดินขึ้นมาได้โอ้ยสระว่ายน้ำน้ำใสและกว้างมากเลยนะคะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะนอกจากจะมาเล่นน้ำนะทำกิจกรรมทางน้ำได้นะคะเพราะว่ามีสไลเดอร์ขนาดใหญ่อยู่ทางด้านนู้นมาใหม่ จัดมาแบบใหญ่ๆไฟกระพริบเลยสามารถสไลเดอร์ลงมาได้นะคะตู้มแล้วก็ว่ายน้ำได้เลยนอกจากจะเล่นน้ำตรงนี้ได้แล้วนะคะยังสามารถจัดปาร์ตี้สังสรรค์งานประชุมสัมมนาหรือว่าปาร์ตี้ริมสระจัดงานวันเกิดได้หมดเลยยังไงก็ติดต่อสอบถาม ที่ reception ได้นะคะซึ่งสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะเขาจะเปิดจนถึง1 ทุ่มค่ะและเดี๋ยวสาจะพาทุกคนนะคะไปดูไฮไลท์รอบๆอีกค่ะยังไม่หมดแค่นี้ไปดูกันเลยค่ะ ติดจากสระว่ายน้ำนะคะ เดินผ่านสะพานแล้วกันเป็นสะพานบึง จะเจอโซนที่เป็นแคมป์5ซึ่งแคมป์5เนี่ยเลขที่ขึ้นต้นจะเป็นพวก E ตระกูล E ทั้งหมดนะคะ พักได้ทั้งหมด 4 คน ห้องจะเป็นโซนประมาณนี้ ราคาเริ่มต้น 1,400 บาทต่อคืนนะคะ ซึ่งในนี้โอ้โหห้องสวยงามมาก แล้วมีทั้งหมด 2 ชั้น คือข้างล่างจะเป็นห้อง ส่วนด้านบนสามารถขึ้นบันไดได้ค่ะ ขึ้นไปก็คือแบบไปนั่งกินลมชมวิว เหมือนแบบอารมณ์ดาดฟ้าอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นการตกแต่งสไตล์ห้องที่แบบเป็นโซนกระจกกระจกแบบนี้เลยนะคะ และยังไม่พอค่ะ ยังมีโซนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันกับโซน E ฝั่งนู้นค่ะจะเป็นโซน D ทั้งหมด ซึ่งโซน D นะคะก็จะแบบเนี่ย D 401 ไล่ไปเลยยาวๆ ฝั่งนี้นะคะเขาจะเรียกว่าแคมป์4นั่นเองนะคะ เริ่มต้น 1,400 บาทสำหรับพัก 4 คนนะคะนี่ค่ะ ห้องจะเป็นสไตล์แบบคล้ายๆกันอยู่แบบอารมณ์แบบสวนธรรมชาติร่มรื่น ตกแต่งได้สวยงามนะคะ จากฝั่งตรงข้ามสระว่ายน้ำนะคะ ฝั่งนี้เรียกว่าโซนใหม่มากเลย สียังสวยๆอยู่ก็คือสนามฟุตซอลนั่นเองเห็นไหมคะ สีสวยจริง สามารถเตะบอลได้จริง ฟุตบอลอาจจะงงว่าอยู่ตรงไหน ไปยืมได้นะคะ ฝั่งโซนล็อบบี้นั่นเอง มีตะข่ายไหมคือโกตะข่ายสองฝั่งสามารถมาเตะได้ค่ะสำหรับเด็กๆ น้องๆหนูๆหรือคนที่อยากออกกำลังกาย ก็สามารถมาเล่นโซนนี้ได้เลยค่ะ ตรงข้ามกับสนามฟุตซอลนะคะ จะเป็นโซนแคมป์3ค่ะ ตระกูลตัวอักษรคือ C C 301 ยาวไปจนถึงด้านในเลยนะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นแบบนี่สไตล์แบบปูนเปลือยเหมือนกันสีขาวๆซึ่งจะมีทั้งหมด 2 ชั้นค่ะ พักได้ทั้งหมด 4 คน ข้างบน 2 คน ข้างล่าง 2 คน บางคนมาแบบ 2 ครอบครัวอย่างนี้ก็สามารถเลือกพักโซนนี้ได้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,400 บาท แล้วก็ราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ติดต่อสอบถามที่พักก่อนเข้าใช้บริการนะคะ รวมถึงยังมีอีกโซนห้องพักหนึ่งค่ะ จะเป็นห้องพักแบบพัก 5 คน อยู่ใกล้ๆกับ reception เดี๋ยวสาจะพาทุกคนเข้าไปดูกันค่ะ และในโซนนี้นะคะเรียกว่าแคมป์1หรือว่าโซน A ทั้งหมดก็คือจะเป็น A01 เป็นต้นไปนะคะพักได้ทั้งหมด 5 คนค่ะจะมี 2 ชั้นนั่นเองเนาะคือ 2 ห้องห้องข้างบนกับห้องข้างล่างก็คือรวมกันเป็น 5 คนนั่นเองค่ะราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 1,800 บาทต่อคืนค่ะการตกแต่งของเขานะคะก็จะมีความเก๋ความสวยไม่เหมือนใครบรรยากาศโดยรอบนะคะก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยเหมือนอยู่ในสวนค่ะล้อมรอบไปด้วยบึงนะคะแล้วก็มีความแบบเป็นธรรมชาติที่บอกไปสามารถนั่งได้ทุกจุดเลยทำกิจกรรมได้ทุกจุดนะคะและยังมีโซนด้านหลังนะคะจะมีโซนแบบปีนป่ายให้น้องๆหนูๆมาทำกิจกรรมได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับที่พักแห่งนี้ชะอำอีโค่แคมป์จังหวัดเพชรบุรีถูกใจทุกๆคนเลยใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยวสาขอพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียกันบ้างดีกว่าเริ่มจากข้อดีที่สามองเห็นเลยคือที่พักแห่งนี้นะคะค่อนข้างจะกว้างขวางมีห้องพักให้เลือกหลากหลายประเภทมากๆตั้งแต่2คนไปจนถึง5คนเลยค่ะห้องพักราคาถูกมากๆเลยเริ่มต้นที่หลักร้อยและสาค่ะจองราคาห้องพักมาในราคาเพียง710 บาทเท่านั้นค่ะและไม่ได้พักคนเดียวนะคะ3คนค่ะผู้ใหญ่2นะคะแล้วก็เด็กอีก1คนก็คือน้องชิ6ขวบก็คือนอนด้วยกันได้นะราคาถูกมากๆหากใครอยากได้ราคาถูกแบบสาค่ะคลิกจองที่พักใต้คลิปวิดีโอนี้เลยห้องพักนะคะที่สาพักเนี่ยถือว่ากว้างขวางมากๆจัดตกแต่งได้ลงตัวคือแปลกตาไม่เหมือนใครข้อดีข้อนี้สามองเห็นนะคะคือห้องพักที่สานอนอ่ะเป็นโซน B ก็คือแบบเป็นแคมป์2พักได้2คนเนาะตรงโซนนั้นอ่ะมันสามารถออกมาตรงระเบียงปุ๊บมองเห็นวิวที่เป็นธรรมชาติด้านหน้าเนี่ยมีต้นไม้ร่มรื่นมากมีที่นั่งพักผ่อนแล้วก็จะมีบึงเป็นบึงแบบรอบยาวๆเลยแล้วก็มองเห็นสระว่ายน้ำด้วยเรียกว่าเดินจากที่พักอ่ะมาไม่กี่ก้าวก็เจอสระว่ายน้ำตรงนี้ถือว่าใกล้และสะดวกสุดๆเลยค่ะที่พักนะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มากๆสวยน้ำใสสะอาดพร้อมกับสไลเดอร์ยักษ์ค่ะเล่นได้กันเพลินๆชิลๆไปเลยในยามค่ำคืนนะคะเขาก็จะเปิดไฟสว่างแบบด้านหลังของสาเห็นไหมคะนั่งสบายที่นั่งก็มีหลากหลายมากๆไม่ว่าจะนอนก็ได้นะมีที่นั่งแกว่งเป็นชิงช้าหรือจะเป็นซุ้มศาลานั่งรับประทานอาหารก็ได้เช่นกันบรรยากาศโดยรอบมีความเป็นธรรมชาติค่ะแล้วก็มีพื้นที่ที่จอดรถค่อนข้างจะเยอะเลยโซนล็อบบี้นะคะเป็นโซนห้องแอร์สามารถไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจดูหนังฟังเพลงได้นะคะเพราะว่าข้างในนั้นมี Wi-Fi ด้วยและก็มีพวก snack นะเครื่องดื่มของทานเล่นอย่างเงี้ยสามารถไปซื้อที่นั่นได้ที่พักนะคะค่อนข้างจะใกล้กับร้านสะดวกซื้อนะไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven โลตัสนะ CJ รวมถึงตลาดด้วยค่ะ และยังไม่พอใกล้กับหาด ซึ่งเป็นหาดที่มีชื่อว่าหาดบางเกตประมาณสัก 1-2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ส่วนข้อเสียที่สามองเห็นนะคะ คือภายในห้องพักเนี่ยแอร์อาจจะไม่แบบเย็นฉ่ำชื่นใจเหมือนที่สาเคยไปพักที่อื่นๆแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่เย็นนะ เรียกว่าเย็นเป็นปกติทางเข้าจากปากซอยเนี่ยมาในที่พักอะเรียกว่าเป็นพื้นลุงลังขรุขระไม่ได้เป็นพื้นเรียบแบบเทปูนคอนกรีตอย่างเงี้ยบางคนขับรถอาจจะรู้สึกแบบหงุดหงิดใจอะไรอย่างนี้นะคะ หาดที่ใกล้ที่พักที่สุดนะคะ มีชื่อว่าหาดบางเกต จะเป็นหาดแบบไม่ได้แหล่งท่องเที่ยวเหมือนพวกหาดบางแสนพัทยาอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเป็นแนวแบบหาดชุมชน หาดที่แบบเงียบสงบและมีความเป็นส่วนตัว คือลงเล่นน้ำได้ มีหาดทรายให้แบบเด็กๆ ไปนั่งทำกิจกรรมตักทรายตักอะไรเล่นได้ แต่บางจุดค่ะมันจะไม่มีห้องน้ำให้อาบน้ำให้เข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่บางจุดก็มีนะ คือต้องหาทางเข้าดีๆ ข้อเสียที่สามองเห็นอีกนะคะ ก็คืออาจจะมีบางจุดเป็นโซนด้านหน้าตรงป้อมอะค่ะ เมื่อก่อนมันจะมีเรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีส่วนที่เป็นเขาเรียกคาเฟ่อยู่ในที่นี่ แต่ตอนนี้คือมันไม่มีแล้วอะไรเงี้ย อาจจะแบบมีบางจุดที่มันแบบทรุดโทรมไม้เก่าบ้างอะไรผุพังบ้าง รวมถึงสระว่ายน้ำสมัยก่อนเนี่ยคือปิดประมาณสัก3 ทุ่ม แต่ที่เนี่ยคือตอนนี้มันมีการปรับเปลี่ยนระบบใหม่ คือเปิดมานานไง เปิดมาแบบหลายปีแล้ว 5 6 7 ปีไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบ พนักงานอาจจะน้อยลงด้วย เขาก็เลยปิดสระเร็วขึ้นประมาณสัก1 ทุ่ม แต่ไฟเนี่ยค่ะก็คือยังเปิด แล้วก็สระถ้าบางคนมาพักที่เนี่ยก็ยังเล่นได้ยาวๆ เพราะเขาเปิดไฟให้ แต่ถ้าเป็นแบบในส่วนของสไลเดอร์ยักษ์อะค่ะที่เราเห็นเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาอาจจะปิดเร็วนิดนึงก็คือ1 ทุ่มเขาก็จะปิดแล้ว เพราะว่าเจ้าหน้าที่กลับบ้านนั่นเองนะ ก็เลยถือว่าอาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ถ้าต่อไปเขาอาจมีการปรับปรุงหรือว่าพัฒนามากขึ้นต่อเติมซ่อมแซม เพราะตอนนี้สาก็มองเห็นอยู่นะว่ามีบางจุดที่เขากำลังแบบต่อเติมซ่อมแซมขึ้น ในอนาคตอาจจะแบบดูสวยงามมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกๆคนสำหรับที่พักแห่งนี้อยากมาไหมล่ะคะ ถ้าใครอยากมานะคะ ไม่ยากเลยนะ สามารถคลิกลิงก์จองที่พักใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับสานะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยในราคานี้พักได้ถึง 3 คนผู้ใหญ่ 2 เด็ก 1 ในราคา 710 บาท ถือว่าถูกมากๆเลย แต่ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับวันนี้สาต้องขอตัวไปก่อนก่อนจากกันค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสาจะพาทุกคนไปพักฟินๆที่ไหนอีก ห้ามพลาดค่ะ ต้องมาดูให้ได้ วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ